الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ บทเรียนในค่ำคืนนี้มีหัวข้อว่าบาบุฟิลอินซาติยะมินจุมุอะห์ฟิลคุตบะห์นั่นก็คือบทที่พูดเกี่ยวข้องกับการเงียบนะครับในขณะฟังคุตบะห์นะครับในวันศุกร์นะครับมีหะดีษที่รายงานจากท่านนบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้เล่าว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอิซากุนตะลิซอฮิบิกะอันซิตนะครับท่านรอซูลบอกว่าอิซากุนตะลิซอฮิบิกะยะมันจุมุอะติอันซิตนะครับเวลาที่ท่านพูดกับพี่น้องของท่านนะครับในวันศุกร์ว่าให้เงียบ วัลอิมามุยัคตุบุในขณะนั้นอิหม่ามกำลังอ่านคุตบะห์วันศุกร์อยู่ท่านรอซูลบอกว่าฟะกอดละกอตะท่านได้ทำในสิ่งที่ไร้สาระแล้วแปลว่าท่านไม่ได้รับผลบุญและความประเสริฐของการมาวันศุกร์ฉะนั้นหะดีษบทนี้บทเดียวเป็นหะดีษที่มีความสำคัญพี่น้องที่บอกให้เรารู้ถึงมารยาทหนึ่งของการมาวันศุกร์นะครับนั่นก็คือคนที่มาถึงมัสยิดในวันศุกร์นั้นเมื่ออิหม่ามขึ้นคุตบะห์แล้วไม่อนุญาตให้คนคนนั้นนะครับที่จะสนทนากับผู้ใดได้เลยนะครับห้ามไม่ให้คุยกันในขณะที่อิหม่ามอ่านคุตบะห์อยู่ไม่ว่าจะเป็นการพูดหยอกล้อนะครับหรือการเล่นนะครับหรือแม้แต่การตอบรับการจามของคนที่อยู่ข้างๆนะครับฉะนั้นหน้าที่ที่สำคัญคือจำเป็นจะต้องเงียบนะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นการสนทนากับ อิหม่ามที่อ่านคุตบะห์อันนั้นเป็นที่อนุญาตทั้งผู้ที่สนทนานะครับหรืออิหม่ามนะครับซึ่งการกระทำดังกล่าวนั้นมีหลักฐานที่ปรากฏนะครับซึ่งหรือการเตือนนะครับในขณะที่คอเตบเนี่ยหรืออิหม่ามเนี่ยอ่านผิดนะครับคนที่นั่งอยู่ข้างล่างก็สามารถที่จะเตือนได้เหมือนกับเวลาที่เราอ่านละหมาดตาม อิหม่ามและอิหม่ามอ่านผิดมะมุมก็สามารถที่จะเตือนได้ฉะนั้นในกรณีเช่นนี้สามารถที่จะพูดกับคอตีบหรืออิหม่ามได้นะครับเหมือนหะดีษที่บทเรียนที่แล้วนะครับที่ท่านอุมัรอิบนุลค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุกำลังอ่านคุตบะห์วันศุกร์แล้วท่านอุสมานบินอัฟฟานรอฎิยัลลอฮุอันฮุเข้ามัสยิดมานะครับในขณะที่ท่านอุมัรขึ้นคุตบะห์แล้วเนี่ยท่านอุมัรเรียกถามอุสมานเนี่ยท่านไปไหนมาเนี่ยทำไมมาช้าใช่ไหมครับท่านอุสมานก็ตอบบอกฉันเพิ่งได้ยินเสียงอาซานพอได้ยินเสียงอาซานเลยนึกขึ้นได้ก็เพิ่งรีบกลับบ้านใช่ไหมครับแสดงว่าการสนทนาระหว่างอิหม่ามกับมะมุมทำได้ไหมได้แต่ระหว่างมะมุมด้วยกันนะครับที่นั่งฟังคุตบะห์ด้วยกันนั้นไม่อนุญาตให้พูดนะครับแม้กระทั่งว่าการตอบรับการจามเช่นคนข้างๆจามอัชเชยแล้วเขาพูดว่าอัลฮัมดุลิลละห์ เราได้ยินแล้วเนี่ยไม่ต้องไปบอกเลยยะฮามุกัลลอฮ์เงียบเลยพี่น้องนะครับไม่ต้องตอบรับการจามทั้งสิ้นหรือแม้แต่การให้สลามคนนั้นมาถึงข้างๆเราสลามุอะลัยกุมไอเราก็วะอะลัยกุมุสสลามไม่ได้พี่น้องนะครับเมื่ออิหม่ามขึ้นคุตบะห์และทุกอย่างจบนะครับจะต้องหยุดนิ่งทั้งหมดเลยนะครับดังปรากฏหะดีษที่ท่านรอซูลบอกเอาไว้ข้างต้นนะครับหากว่าเราเห็นคนเด็กดังกันแล้วบอกเฮ้ย ดีไหมแบบนี้นะดีเพราะห้ามปรามในสิ่งที่ที่ดีแต่มันถูกเวลาไหมมันไม่ถูกเวลาท่านรอซูลบอกแม้กระทั่งว่าเราพูดว่าให้เงียบลึก รอซูลบอกว่าละกอตแปลว่าอะไรแปลว่าไม่ได้รับผลบุญความประเสริฐของการมาวันศุกร์นั่นเองฉะนั้นนี่จึงเป็นอันตรายพี่น้องมีหะดีษอีกบทหนึ่งพี่น้องท่านรอซูลบอกว่ามันตะกัลละมะเยามันจุมอะติวัลอิมามุยัคตุบผู้ใดก็ตามที่พูดในวันศุกร์ในขณะที่อิหม่ามกำลังอ่านคุตบะห์อยู่ฟะฮุวะกะมะซะลิลฮิมาริยะฮมิลุอัสฟารอท่านรอซูลบอกคนแบบนั้นนะไม่ต่างอะไรไปกับลาที่แบกหนังสือไว้ข้างหลังหรอก แบกหนังสือไม่ใช่หนังสือธรรมดานะแบกคัมภีร์ด้วยนะแปลว่าอะไรแปลว่ามันนะแบกคัมภีร์แต่มันได้ประโยชน์จากคัมภีร์ไหมมันอ่านไม่ได้มันเลยไม่ได้รับประโยชน์ฉะนั้นคนที่มานั่งฟังแต่ว่านั่งพูดไปด้วยคนคนนั้นก็เหมือนกับลานั่นแหละแปลว่าคนคนนั้นไม่ได้รับประโยชน์จากสิ่งที่อิหม่ามหรือคอเตบกำลังอ่านให้ฟังท่านรอซูลบอกว่าละซียะกูลุละฮูอันซิตไลซะละฮูจุมอะห์ฉะนั้นใครก็ตามที่พูดกับพี่น้องของเขาบอกว่าให้เงียบคนคนนั้นน่ะไลซะละฮูจุมอะห์แปลว่าไม่ได้รับผลบุญหรือความประเสริฐของการมาวันศุกร์นั่นเองนะครับและประการถัดมามีหะดีษอีกบทหนึ่งท่านรอซูลได้กล่าวไว้บอกว่ามันตะวัดดออะฟะอะฮซะนัลวุฎูอะผู้ใดก็ตามที่อาบน้ำละหมาดและอาบน้ำละหมาดอย่างดีอย่างสมบูรณ์ด้วยนะซุมมาอะตันจุมอะห์นะครับแล้วหลังจากนั้นก็ออกมาจากบ้านมามัสยิดเพื่อที่จะละหมาดวันศุกร์ฟัสตะมะอะเมื่ออิหม่ามอ่านคุตบะห์เขาก็นั่งฟังวะอันซัตและเขาก็เงียบแปลว่าอะไรแปลว่าฟังด้วยและก็เงียบด้วยได้อะไรพี่น้องกุฟิรละฮูมาบัยนะฮูวะบัยนัลจุมอะติวะซิยาดะตุซะลาซะติอัยยามท่านรอซูลบอกว่านับจากศุกร์นั้นถึงอีกศุกร์หนึ่งเป็นกี่วันพี่น้องเจ็ดวันใช่ไหมครับแล้วหลังจากนั้นอีกสามวันเนี่ยแปลว่าทั้งหมดระยะเวลาสิบวันหลังจากนั้นอัลเลาะห์ตะอาลาจะลบล้างความผิดเล็กๆน้อยๆให้กับคนคนนั้นตราบใดที่เขาไม่พูดในขณะที่มาในขณะวันศุกร์วะมันมัสซัลฮะซอฟะกัดละกอแต่ผู้ใดก็ตามที่เล่นก้อนหินน่ะบ้านบ้านเรามีก้อนหินไหมไม่มีพี่น้องแต่ในยุคสมัยท่านรอซูลนะมัสยิดยังเป็นพื้นทรายอยู่ใช่ไหมครับก็ยังมีเศษก้อนหินอยู่ท่านรอซูลบอกใครที่เล่นก้อนหินนำก้อนหินขึ้นมาสัมผัสมาเล่นเนี่ยคนคนนั้นผลบุญที่น่าจะได้เนี่ยจากการลบล้างความผิดสิบวันเนี่ยได้ไหมไม่ได้แปลว่าอะไรเป็นโมฆะทั้งหมดเลยคือไม่ได้รับผลบุญความประเสริฐของการมาวันศุกร์ฉะนั้นเมื่อมาวันศุกร์แล้วจะได้รับผลบุญ มาหนึ่งวันนั่งอยู่แค่ชั่วโมงเดียวเนี่ยแต่ได้รับผลบุญสิบเท่าก็คือการลบล้างความผิดสิบวันเดียวกันฉะนั้นตราบใดเท่าตราบใดอะไรพี่น้องตราบใดที่เราไม่ทำในสิ่งที่ไร้สาระไม่พูดไม่คุยใช่ไหมครับหรือแม้กระทั่งเล่นอะไรก็ตามที่มันแม้กระทั่งเสื้อผ้าของเราเนี่ยนั่งฟัง อยู่แบบนี้ ดึง โต๊ะขึ้นมายิงผ้าขึ้นมา นาฬิกาหมุนแล้วหมุนอีกกดดูแล้วกดดูอีกหรือบางทีโทรศัพท์นี่แอบอยู่แบบนี้พี่น้อง เออ คนข้างๆไม่เห็นหรอกนี่แต่ข้างบนน่ะเห็น แอบอยู่แบบนี้เล่นจู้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 อยู่แบบนี้นะได้ไหมเล่นได้แต่ได้ความประเสริฐได้ความดีไหมไม่ได้แล้วท่านรอซูลบอกว่าแม้กระทั่งว่าเอาก้อนหินมาเล่นจับเนี่ย มัสซันฮัซอแปลว่ามาสัมผัสเฉยๆเนี่ยฟากอตละกอนั่นการกระทำนั้นเป็นการกระทำที่ไร้สาระจึงทำให้เขาไม่ได้รับผลบุญของการมาวันศุกร์นั่นเองฉะนั้นหน้าที่ที่สำคัญคือการมาวันศุกร์และฟังคุตบะห์จำเป็นที่เราจะต้องเงียบตรงนี้เองทำให้เรารู้ถึงความประเสริฐทำให้รู้ถึงความสำคัญของการมาวันศุกร์และการฟังคุตบะห์วันศุกร์ฉะนั้นหน้าที่ของเรานั้นก็คือเงียบฟังแล้วก็พิจารณาถึงสิ่งที่อิหม่ามได้อ่านในคุตบะห์วันศุกร์ฉะนั้นแล้วนี่เป็นสิ่งที่สำคัญพี่น้องส่วนอีกประการหนึ่งการเปลี่ยนท่านั่ง ใช่ไหมบางทีเราเมื่อยนั่งนานเนี่ยเปลี่ยนท่านั่งได้ไหมเปลี่ยนได้ไม่มีข้อห้ามแต่อย่างใดนะครับการสลับท่านั่งเดี๋ยวบิดไปทางซ้ายหน่อยไปทางขวาหน่อยหรือในบางครั้งเนี่ยพยายามเนี่ยนั่งฟังเนี่ยนะแต่มันง่วงสามันง่วง ผงกเงยหัวขึ้นฟังต่อแต่มันไม่ไหวหลับบ้างอินชาอัลลอฮ์ไม่มีผลนะครับไม่เป็นอันตรายแต่ถ้าหากว่าเข้ามาถึงเนี่ยมามาแล้วแบบนี้เลยเริ่มตั้งแต่ต้นเลยพอจบปุ๊บอัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺอักบัรเอาตื่นอันนี้แปลว่าอะไรแปลว่าความประเสริฐอันมากมายนะเขาไม่ได้รับแล้วนะครับฉะนั้นเราก็ต้องพยายามนะครับในการที่จะตักตวงความดีงามนะครับเราใช้เวลาเพียงแค่นิดหน่อยครึ่งชั่วโมงนะครับเพื่ออะไรพี่น้องเพื่อตัวของเราสิบวันข้างหน้าในการลบล้างความผิดและความประเสริฐอีกมากมายฉะนั้นนี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตาให้กับพวกเราในทุกๆวันศุกร์นะครับในแต่ละสัปดาห์เพื่อที่เราจะได้รับกับความดีงามและความใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม
เลี้ยวกดบันทึกแล้วก็ตัด